ข้าว อาหารง่ายๆ ผัดแตงใส่ไข่ <laughs> อาหารคนขี้เกียจด้วยค่ะเด้อ อาหารอร่อยมีประโยชน์ค่ะทุกคน กินง่ายๆแต่อร่อย ผัดแตงใส่ไข่ใส่แครอทเนาะค่ะเนาะ กินตอนไหนก็อร่อย กินแค่นี้ค่ะทุกคน มาด้วยค่ะเด้อ ใส่แครอทใส่ไข่เนาะค่ะ มา เมนูที่ที่ตัวเองชอบนั่นแหละ แบบยังไงล่ะ ใส่ไข่ใส่แครอท มา ทุกคน อาหารทำเอง ไม่ได้ปรุงอะไรมากมายค่ะทุกคน ใส่น้ำมันหอย เกลือชมพู อาหารคนไม่กินโซเดียมเยอะค่ะ แค่นี้ก็อร่อย แครอทก็จะเพิ่มรสชาติแทนน้ำตาลเนาะเราไม่ต้องใส่น้ำตาล ความหวานจากแครอทอืมอาหารจานเดียว ข้าวก็ร้อน กับข้าวก็ร้อน ไข่ก็เติมน้ำด้วยค่ะเด้อ เนี่ย เติมน้ำลงไป เราก็จะไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะ กินไปกินมาก็ชินค่ะทุกคน อร่อยเหมือนเดิม ถ้ากิน ถ้าชินแล้วเนาะ
Motion detected at the front door doorbell.
จะขอลาไปก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ